สวัสดีครับ ผมลุงตาหวานนะครับ ผมอยากให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านมาดูคลิปนี้ แล้วกันนะครับท่านว่าคนเขมรเป็นคนแบบไหนครับ โคตรตวัดสัตว์เลยครับ โคตรพูดง่ายๆเลยก็ว่า ไม่ใช่โง่ไม่ใช่ควายอะไรหรอกครับ แต่มัน ทุเรศเกินไปครับท่านที่จะทำแบบนี้ มีอย่างที่ไหนจะปืนมาจ่อไทยอยู่หน้าตาเฉยเลย ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องดูคลิปนี้เราจะรู้เองนะครับ
สถานการณ์บริเวณชายแดนตอนนี้หลายคนบอกว่าให้จับสัญญาณให้ดีๆนะตอนนี้ต้องนับถอยหลังแล้วเพราะว่ากัมพูชาเหมือนกำลังเล่นละครรีรันรอบก่อนเนี่ยที่มีการปะทะกันเมื่อสองเดือนที่แล้วสถานการณ์ช่วงสัปดาห์ก่อนที่จะมีเหตุการณ์รบพุ่งกันมันก็เป็นแบบนี้
อืม ครับ อืม
เรื่องของการเกณฑ์มวลชนเข้ามาตอนนี้มวลชนไปโผล่อยู่ทางสระแก้ว
ครับ
หนองจันหนองยาแก้วก็ยังไม่อยู่แต่ในขณะเดียวกันมีหลายคนที่เคยวิเคราะห์สถานการณ์เอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าดูให้ดีนะการที่ไปโผล่ที่สระแก้วมันอาจจะเป็นการเบี่ยงความสนใจแล้วสุดท้ายเนี่ยจุดที่มีการปะทะกันจริงๆอาจจะอยู่ในพื้นที่ฝั่งของอีสานใต้กลายเป็นว่าวันนี้สิ่งที่มีคนวิเคราะห์เอาไว้เกือบถูกในหลายจุด
อืม อืม
คุณผู้ชมคะภาพที่กำลังเปิดให้ดูเนี่ยเห็นบอกว่าฝั่งของกัมพูชามีคำสั่งอพยพคนของตัวเองแล้วนะคะ
เหมือนกับครั้งที่แล้วเลยนะฮะคุณผู้ชมถ้าย้อนกลับไปดูเนี่ย วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมก่อนหน้านั้นเนี่ย ที่จะมีการบอกว่าจะมีการปะทะกันเกิดขึ้น เขมรก็ทำแบบนี้ฮะคุณผู้ชมเขมรก็มีการอพยพคนของตัวเองบริเวณริมแนวชายแดนออกจากพื้นที่ไปก่อนเหมือนกับว่าเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างแล้วหลังจากนั้นมาก็เปิดฉากยิงจรวด บี เอ็ม สองหนึ่ง เข้าถล่มไทยเลยเอาไปตั้งอยู่ในในส่วนของชุมชนแล้วภาพแบบนี้คุณผู้ชมฮะไม่ได้เป็นภาพเก่านะเป็นภาพใหม่ล่าสุดที่เพิ่งได้มาปรากฏว่าชาวเขมรที่อยู่บริเวณริมแนวชายแดนรถอีแต๊กมาอีกแล้วนะฮะคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะมาเหมือนเดิมเลยแล้วก็มีการบอกแบบนี้ฮะคุณผู้ชมเคลื่อนออกไปบริเวณแนวชายแดนตลอดทั้งริมของกองทัพภาคที่สอง สี่จังหวัด ภาพที่เห็นเป็นแบบนี้นอกจากนั้นยังไม่พอพอขนคนออกภาพอีกภาพหนึ่งที่เห็นก็คือขนจรวด บี เอ็ม สองหนึ่ง เข้ามาในพื้นที่นี่ พระสงฆ์องค์เจ้าไปหมดแล้วนะฮะ วัดแถวนั้นไม่มีแล้ว อพยพไปแล้วฮะ
ส่วนมากคลิปที่ได้มาค่ะมาจากฝั่งจังหวัดอุดรมีชัยคุณผู้ชมคะรอยต่อติดกับสุรินทร์แล้วก็บุรีรัมย์นี่ขนพระขนอะไรกันออกมาจุดเดิมนั่นแหละที่มีการอพยพชาวบ้านกันมาก่อนหน้านี้แล้วรอบก่อนบอกว่าการอพยพคนออกมาแบบนี้มาพร้อมกับการซุกซ่อนเครื่องยิง บี เอ็ม สองหนึ่ง มาด้วย
ครับ
ไม่รู้รอบนี้จะทำแบบเดิมอีกหรือเปล่าภาพที่เห็นมีทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนอพยพตอนกลางคืนนี่น่าตกใจลองดูคลิปดูหน่อยค่ะ
សួរក៏សួស្តីដល់ពុកម៉ែបងប្អូននៅក្នុងបណ្ដាញ TikTok ទាំងអស់គ្នាបាទឥឡូវនេះម៉ោងដប់ពីរសែសិបនាទីហើយបាទហើយបងប្អូនយើងចលៀសទៅរកកន្លែងទីទួលមានសុវត្ថិភាពបាទច្រើនណាស់តាំងពីល្ងាចរហូតដល់ម៉ោងជិតមួយហើយបាទនៅតែមានបងប្អូនយើងច្រើនណាស់ចេញពីប៉ោយប៉ែតបាទចេញទៅខាងស្វាយទៅខាងបាត់ដំបងសៀមរាបបាទរៀងៗខ្លួនឥឡូវម៉ោងដប់ពីរនិងសែសិបនាទីបាទមិនតន់អស់ផងបាទនៅតែមានក៏គ្រើក៏ក្រែងអត់ដាច់ទេបាទឡានច្រើនណាស់បន្តកតុយគ្នាឡានម៉ូតូបាទហើយវីដេអូនេះក៏មានតែប៉ុណ្្នឹងឯងបាទ។
คุณผู้ชมคะตอนกลางคืนก็คือเมื่อคืนนี้มีประกาศบอกให้อพยพกันอุดรมีชัยกับพระวิหารนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตลอดแนวเลยสุรินทร์บุรีรัมย์แล้วก็ศรีสะเกษเห็นบอกว่าทหารเนี่ยมีประกาศให้ชาวบ้านที่อยู่ตามแนวชายแดนอพยพออกนอกพื้นที่ในวันนี้ปรากฏว่ามีหนุ่มอยู่คนหนึ่งเห็นบอกว่าอยู่ที่อำเภอสำโรงอุดรมีชัยไลฟ์สดไปด้วยแจ้งให้ทราบบอกตอนนี้กำลังพยายามออกจากพื้นที่รถเยอะมากคนก็เยอะมากเยอะจริงๆส่วนมากมาจากพื้นที่ชายแดน
បាទ បងប្អូន ទាំងអស់គ្នា បងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះថ្ងៃទីម្ភៃប្រាំខែប្រាំបួន ពីរពាន់ម្ភៃប្រាំបាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបងប្អូនជនភៀសសឹកយើងច្រើនណាស់បងប្អូនទាំងគ្នាបាទនៅខាងសំរងបងប្អូនទាំងគ្នាច្រើនណាស់បងប្អូនទាំងគ្នាបាទតកតុយគ្នាបងប្អូនទាំងគ្នាបាទប៉ុន្តែយើងអត់បានកាក់សួរកទេបងប្អូនទាំងគ្នានោះមកហើយបណ្ដើបណ្ដើបាទខ្ញុំថ្ងៃនេះខ្ញុំមកជាមួយបងសិតណាបងប្អូនទាំងគ្នាជិះម៉ូតូមកបាទជិះម៉ូតូមកបងប្អូនចឹងច្រើនមែនទេបងប្អូនទាំងគ្នាបាទសុទ្ធតែបងប្អូនជនភៀសសឹកយើងបងប្អូនទាំងគ្នាច្រើនណាស់បាទគាត់មកពីខាងជាដែនបងប្អូនទាំងគ្នាបងប្អូនអាចទស្សនាបានមិនមែនចេះថាទេបងប្អូនទាំងគ្នាច្រើនប៉ុន្តែមុននេះច្រើនជាងនេះទៀតបងប្អូនតែខ្ញុំមិនបានថតបងប្អូនទាំងគ្នាគ្រប់សកម្មភាពបានមកច្រើនណាស់នោះតកតុយពីនោះមកបងប្អូនទាំងគ្នាបាទអរគុណច្រើន។
นี่ค่ะบอกว่าขบวนเนี่ยเยอะจริงๆออกมาตั้งแต่ตอนกลางคืนจนตอนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเป็นเวลา เจ็ดโมงครึ่งประชาชนทยอยออกมาตามภาพทางขวานะคะออกจากชุมชนชายแดนหนึ่งเลยเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นการเคลื่อนคนออกมาเพื่อให้พ้นรัศมีในการปะทะหรือเปล่าหรือว่าสองเคลื่อนคนออกมาเพื่อจะพรางตาแล้วก็จะแอบยัดไส้อะไรบางอย่างเข้าไปเพราะว่าวันนี้คือฝั่งเราเองเนี่ยมีการขอความร่วมมือเนาะบอกว่าถ้าเห็นการเคลื่อนพลในพื้นที่บางจุดขอความร่วมมือไม่เผยแพร่แต่ฝั่งนู้นไม่ได้มีกฎแบบนี้ก็เลยมีคนที่ถ่ายคลิปการขนเครื่องยิง บี เอ็ม สองสิบเอ็ด ออกจากในตัวเมืองคุณผู้ชมคะแล้วเข้าไปในพื้นที่ชายแดนฝั่งจังหวัดอุดรมีชัยนี่อาจจะเป็นการส่งสัญญาณรบรอบสองหรือไม่เพราะทุกอย่างเนี่ยมันคล้ายกันไปหมดเลยหนึ่งคือเกณฑ์คนมาป่วนก่อนสองเริ่มขนอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าพื้นที่ตรงกันกับแถลงการของกองทัพภาคที่สองนะคะวันนี้รายงานสรุปสถานการณ์เป็นเหตุการณ์ของเมื่อวานนี้กลายเป็นว่าวันนี้ฝั่งของกัมพูชาเองพยายามที่จะเช็คแนวตลอดคุณผู้ชมเช็คแนวที่ว่าก็คือเช็คท่าทีดูว่าเอ๊ะทางการไทยจะทำยังไงนะ เห็นบอกว่าเมื่อคืนนี้มีครบชุดหนึ่ง
ครับ
ปืนเล็กยิงเข้ามา สอง ขนรถถังเข้ามา
เออ
ข้อที่สามขว้างระเบิดเข้ามา
โอ้โห
ตอนนี้เนี่ยชายแดนอยู่กันนั่นคือมีรั้วลวดหนามหีบเพลงที่กั้นกลางเอาไว้
ครับ
คุณผู้ชมคะการเช็คแนวเนี่ยคือหนึ่งเช็คท่าทีสองเช็คจุดยุทธศาสตร์ว่าไทยมีการวางกำลังทหารอยู่ตรงไหนบ้างเพราะทีนี้บางทีกลางคืนมันมืด
อืม
บางทีมองไม่เห็น แล้วก็สามดูว่าเรามีอาวุธปืนประเภทไหนบ้าง รายงานเนี่ยของเมื่อคืนนี้เขาบอกว่ารถถังหนึ่งคันเข้ามาประจำการเรียบร้อยแล้วนะคะตรงบริเวณตรงข้ามช่องตาเท่าทางขึ้นเขาพระวิหารที่กันทรลักษณ์ศรีสะเกษห่างจากฝั่งปฏิบัติการของไทยสามร้อยเมตร
โอ้โห
แล้วก็มีการหันปากกระบอกปืนเนี่ยมาทางฝั่งของไทยเรียบร้อยแล้ว จุดที่สอง สองทุ่มห้าสิบนาที ไหนลองเปิดภาพตรงพระวิหารตรงด่านฐานต่างๆของเจ้าหน้าที่ขึ้นมาดีกว่าสองทุ่มห้าสิบนาทีที่ช่องกลางค่ะพนมดงรักสุรินทร์ได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัดทางทิศตะวันออกระยะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรติดแนวลวดหนามของไทยตรวจพบแสงไฟประมาณห้าดวงในระยะหนึ่งร้อยเมตรบริเวณแนวรั้วลวดหนามแล้วก็ได้ยินเสียงปืนเล็กยิงเข้ามาทางพื้นที่วางกำลังของฝ่ายไทยสามนัดตอนนั้นคาดว่าน่าจะอยู่บริเวณเกาะรั้วลวดหนามเหมือนคราวที่แล้วอะ
อืม
ที่บอกว่าคลานเข้ามาแล้วก็เหมือนกับจะพยายามที่จะป่วนสร้างสถานการณ์นะคะเมื่อคืนนี้เข้ามาเกาะตามแนวรั้วลวดหนามอยากจะเทสระบบคุณผู้ชมทดสอบระบบอันนี้เป็นตอนสองทุ่มห้าสิบนาทีที่พนมดงรักสุรินทร์ อีกจุดหนึ่งเขาบอกว่าจุดตรวจสามแยก ตาเมียงพนมดงรักสุรินทร์ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นหนึ่งครั้งจากทางทิศใต้ระยะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรติดกับแนวรั้วลวดหนามนะคะแล้วตอนนั้นคาดว่าเสียงระเบิดน่าจะเป็นระเบิดขว้างขว้างเข้ามาตรงแนววางกำลังของไทยจะเทสระบบแล้วก็ยั่วยุฝั่งไทยคือตอนนี้สิ่งที่กัมพูชากำลังจะทำก็คือให้เราเปิด เพราะพอเราเปิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่เขาจะเอาไปบอกกับนานาชาติว่าถูกไทยรังแก
อ
เพราะฉะนั้นวันืนี้อย่าไปด่าทหารคุณผู้ชมคะทหารเขาก็รู้ว่าเขมรพยายามที่จะเช็คแนวพยายามจะสร้างสถานการณ์พยายามจะยั่วยุเฮ้ยยิงดียิงดี
ม
กลัวเหรอไม่ได้กลัวหรอกแต่ว่ารู้ทันกองทัพใช้ความอดทนอดกลั้นแล้วก็รวบรวมหลักฐานทุกอย่างถามว่าหลักฐานเธอจะเอาไปทำอะไรเธอจะไปฟ้องนานาชาติจะเอาไปประท้วงอีกแล้วเหรอมันก็เป็นอีกหนึ่งวิธี
ครับ
ถ้าวันนี้ถ้าเรายังต้องการ ความเป็นธรรมในเวทีเออ
ความชอบธรรมในสายตาของนานาชาติเราก็ต้องเก็บหลักฐานพวกนี้เอาไว้ล่ะฮะคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับวันนี้ถามว่าทหารรู้ไหมวันนี้ออกแถลงการของกองทัพภาคที่สองมาอีกในหนึ่งก็คือทางด้านของพลตรีวินไทยสุวารีฮะคุณผู้ชมก็บอกว่าสถานการณ์บริเวณแนวชายแดนตั้งแต่เมื่อคืน คือคืนวันที่ยี่สิบสี่จนถึงเช้าวันนี้นะฮะคุณผู้ชมวันที่ยี่สิบห้ากันยาปรากฏว่าก็อย่างที่รายงานบอกไปมีทหารกัมพูชายิงปืนเล็กแล้วก็ปรากฏว่ามีการขว้างเป็นลูกระเบิดเป็นลูกเกลี้ยงอะฮะคุณผู้ชมขว้างเข้ามาหลังแนวรั้วลวดหนามหีบเพลงของเรา เท่านั้นยังไม่พอยังมีการตรวจพบว่ามีโดรนบินลุกล้ำเข้ามาในเขตแดนคาดการณ์ว่าการกระทำดังกล่าวจะเป็นการยั่วยุของทหารเขมรเพื่อหวังในการดูปฏิกิริยาตอบโต้ของทหารไทยแล้วก็ทดสอบแนวการวางกำลังของทหารไทยว่าวางกำลังอยู่จุดไหนบ้าง ไม่ใช่เล่นๆแล้วนะฮะ มีการใช้อาวุธปืนเล็กยิงเนี่ยเหมือนกับว่าเอ้าตรงจุดนี้มีทหารไทยอยู่ไหมหรือว่ามีถ้ามีทหารไทยเราก็น่าจะมีการยิงตอบโต้ลองขว้างระเบิดเข้ามาดูหน่อยสิ
อืม
หลังแนวรั้วลวดหนามหีบเพลงมีไหมมีทหารอยู่หรือเปล่าอุ้ยขว้างไม่มีปืนเล็กไม่มีถ้าอย่างนั้นก็บินโดรนดูหน่อยสิว่าฐานปฏิบัติการของทหารอยู่ตรงไหนจะได้มีการตั้งจรวด บี เอ็ม สองสิบเอ็ด ได้ถูกต้องและแม่นยำวันนี้ทางด้านของพลตรีวินไทยสุวารีบอกว่าการกระทำดังกล่าวเห็นมีการบอกว่ายังมีการพบทุ่นระเบิดนะฮะและก็การใช้ปืนเล็กตลอดบริเวณแนวชายแดนของกองทัพภาคที่สองคือสี่จังหวัดอุบลศรีสะเกษสุรินทร์และก็บุรีรัมย์ยืนยันว่าตอนนี้ทางการไทย